ฝ่ายวิจัยบลเอเชียพลัสนะคะที่ดู BCPG อะค่ะก็จริงๆตัวนี้เนี่ยที่ราคาปรับตัวลดลงส่วนหนึ่งเรามองว่ามันจะมีความกังวลจากในเรื่องของประเด็นค่า adder ที่เอ่อเขาทยอยหมดลงนะคะซึ่งล็อตสุดท้ายเนี่ยเข้าใจว่าหมดในช่วงไตรมาสสองปีนี้เช่นเดียวกันนะคะประมาณสี่สิบเมกะวัตต์แล้วก็อีกความกังวลหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเอ่อตัวโครงการที่เขาเพิ่งขายออกไปนะคะเป็นตัวโซล่าญี่ปุ่นแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทก็กำลังที่จะหาโครงการใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มอยู่ดังนั้นก็มองว่าภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังมีปัจจัยที่ยังกดดันต่อราคาหุ้นตรงนี้ได้อยู่นะคะโดยทางเราเนี่ยเรายังเป็นคำแนะนำที่เป็น underperform สำหรับช่วงนี้ค่ะ
ครับ underperform ก็คือขายนะครับนะขายนะครับ
ค่ะ
ขาย BCPG เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณพิมพ์ครับ
จริงๆถ้าเกิดตามปัจจัยพื้นฐานเลยตอนนี้เป้าอยู่ที่ประมาณแปดบาทอะค่ะ